นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อหังวันทามิ ขอพุงผีมหาเทวตา สัพพะอุปาทา สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค อุปาทาวินาสายะ สัพพศัตรูปมุจติ โอมคะพุงผีมหาเทวตา สัทธารักขันตุ สวาหะสวาหายะ อหังวันทามิ ขอพุงผีมหาเทวตา สัพพะอุปาทา สัพพ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค อุปาทาวินาสายะ สัพพศัตรูปมุจติ โอมคะพุงผีมหาเทวตา สัทธารักขันตุ สวาหะสวาหายะ อหังวันทามิ ขอพุงผีมหาเทวตา สัพพะอุปาทา สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค อุปาทาวินาสายะ สัพพศัตรูปมุจติ โอมคะพุงผีมหาเทวตา สัทธารักขันตุ สวาหะสวาหายะ